สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องไล่หนูและแมลงสาบรุ่น A100 ของ SUMO นะครับ เครื่องนี้ใช้เทคโนโลยีคลื่นเสียงความถี่สูง Microelectronic เป็นคลื่น Ultrasonic ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ปลอดภัยต่อเด็กและสัตว์เลี้ยง แต่คลื่นนี้จะไปรบกวนพวกหนูและแมลงสาบทำให้หนูและแมลงสาบอยู่ไม่ได้ เครื่องนี้ส่งคลื่นความถี่สูงอยู่ที่ 20-45 กิโลเฮิรตซ์ครอบคลุมพื้นที่ได้ 360 องศา ใช้งานง่ายเพียงแค่เสียบปลั๊กแค่ 10-20 วัน หนูและแมลงสาบก็จะไม่ออกมารบกวนท่านอีกต่อไป ควรติดตั้งเครื่องนี้อยู่ในตำแหน่งเหนือพื้นห้องประมาณ 15-50 เซนติเมตร เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพในการไล่ สามารถใช้งานได้หลายสถานที่เช่น ห้องนอน ห้องอาหาร โกดังเก็บของ สำนักงาน ร้านค้า โรงแรม โรงพยาบาล และภายในอาคารสถานที่อื่น ๆ ได้ ไม่ควรวางเครื่องเอาไว้มุมอับ และไม่ควรมีอะไรบังหน้าเครื่องในระยะ 1 เมตร ตัวเครื่องมีไฟ LED บอกสถานะว่าเครื่องกำลังทำงาน โดยการปล่อยคลื่น Ultrasonic ออกไป มีปุ่มกดเพื่อทดสอบการทำงานของเครื่อง กดค้างไว้แล้วจะมีเสียงออกมา เป็นการจำลองคลื่นเสียงรบกวนของหนูและแมลงสาบให้เราได้ยิน เพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่าแนะนำให้คุณย้ายเครื่องไปเสียบตามห้องต่างๆ ภายใน 3-5 วัน หรือมากกว่านั้น เพื่อให้หนูและแมลงสาบรับรู้ถึงคลื่นรบกวนที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ หนูและแมลงสาบก็จะไม่สามารถอยู่ในบริเวณนี้ต่อไปได้ สแกนเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ QR Code นี้ได้เลยนะครับ